ต้นทุนรถปลดป้ายเท่าไหร่ ถ้าคุณรู้สิ่งนี้ อาจจะไม่ต่อสักคำ สวัสดีค่ะทุกคน ครูมนนะคะ จากเพจขายรถปลดป้ายราคาหลักหมื่น และช่อง YouTube แรงบันดาลใจบายครูมนค่ะ อยากได้รถราคาถูก มันก็ต้องซ่อมแพง และยิ่งถ้าลูกค้าอยากได้ราคาถูกมากๆแบบนี้ค่ะ มันก็ยิ่งต้องซ่อมแพงมากๆยิ่งขึ้นไปอีก แต่ปัญหาลูกค้าบางท่านคือ อยากจ่ายราคาต่ำๆ แต่ก็อยากได้ รถคุณภาพสูง พูดง่ายๆอะค่ะว่า งบประมาณต่ำแต่รสนิยมในการที่จะรับรถน่ะ เทียบป้ายแดง แบบนั้นก็ยากนะคะทุกท่าน ทบทวนความเข้าใจก่อนนะคะว่ารถปลดป้าย คืออดีตรถแท็กซี่ อดีตรถสาธารณะที่ทำงานหนักพอสมควรนะคะ นั่นมันเป็นสาเหตุของราคารถที่มันถูกกว่ารถบ้าน มาก และรถ นะคะมันก็จะมีตำหนิ มากบ้าง น้อยบ้าง เป็นธรรมดาเลยค่ะ รถปลดป้าย ถ้าคุณยังไม่เข้าใจนะคะว่ารถปลดป้ายเป็นยังไง อย่าซื้อเด็ดขาด ถ้าไม่รู้ธรรมชาติว่ารถปลดป้าย มันต้องมีตำหนิบ้าง เพราะถ้าซื้อแล้ว อยากได้รถที่มัน perfect เทียบป้ายแดง ตินั่นตินี่ตินู่น โอ้โห คุณภาพรถปลดป้ายนะคะคุณขาเอาง่ายๆอะค่ะ ถ้าจะค้นหาจุดตำหนิ มันมีเป็นร้อยเป็นพันจุดอะค่ะ เวลาคุณมนซื้อรถเนี่ย ถ้าเอาจุดตำหนิ มันเป็นร้อยๆจุด แต่ คุณต้องเข้าใจนะว่ารถราคาถูก จะไปเทียบป้ายแดงได้ยังไง ราคามันห่างกันขนาดนั้นนะคะ แค่เครื่องช่วงล่างดี บอดี้สวยๆ ในสไตล์ของรถปลดป้ายอะค่ะ ได้แบบนี้ในเบื้องต้นก็ถือว่ารถผ่านแล้ว เอาไปบิ้วต่อได้สบายๆ เพราะรถอะราคาถูก ราคามันห่างกันเหลือเกินนะคะ ถ้าคิดว่า เครื่องช่วงล่างจะต้องได้ดีสเปคแบบรถป้ายแดงขนาดนั้นน่ะ เชิญป้ายหน้าเลยค่ะ เพราะมันไม่มีที่ไหนหรอกค่ะที่จะให้ท่านได้ขนาดนั้น เพราะมันคือรถปลดป้ายอดีตรถสาธารณะ ราคาถูกมันก็คุณภาพ ก็ตามราคานั่นแหละค่ะ ป้ายแดง 8-9 แสน หรือล้านกว่า รถบ้านเกรด A 3-4 แสน ส่วนรถเรารถปลดป้าย ปีเดียวกันเนี่ยค่ะ 2011 ดูโอเนี่ยค่ะ 99,000 บาท ราคามันต่างกันไหมคะ ตอบที ก็ใช้รถปลดป้ายถ้าอยากได้คุณภาพที่มันดียิ่งขึ้น คุณก็ฟิตเครื่องใหม่ overhaul หรือจะไปยกช่วงล่างทั้งหมดเปลี่ยนอะไหล่ใหม่ทั้งหมด ทุกชิ้นเลยค่ะ เริ่มต้นไปกับรถเลย มันก็ไม่น่าจะเกิน 4-5 หมื่น รถปลดป้าย ไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุด แต่มันคือ ทางเลือก สำหรับคนที่เข้าใจ และก็ทางเลือกของคนที่มีงบจำกัด และต้องเข้าใจด้วยนะว่ารถปลดป้าย เป็นยังไง อย่าไปต่อราคาเขาเลยค่ะ คนทำรถปลดป้ายน่ะเขาก็มีต้นทุน เขาทำอาชีพทำมาหากิน กำไรต่อคันน่ะไม่เยอะหรอกค่ะ แต่เขาเอาใส่ว่าเขาขายปริมาณเยอะ ถัวเฉลี่ยใส่กันมันก็เยอะเองอะค่ะ คุณต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน เล่นต่อราคาถูก แต่ต้องการคุณภาพสูงขนาดนั้นน่ะ มันไม่สมดุลกัน ขายและขาดทุนน่ะ คนขายรถปลดป้ายเขาจะเอาทุนที่ไหนมาต่อยอด เอาทุนที่ไหนมาทำเพื่อที่จะได้บริการลูกค้าท่านอื่นๆ คุณก็ลองคำนวณเล่นๆนะคะ รถแท็กซี่ปลดป้ายเรียบร้อย คัดเกรดปี 2011 เกือบ 70,000 แล้วค่ะ ค่าทำสี อู่คุณภาพ 16,000 ถึง 19,000 บาท นี่คือค่าทำสี ค่าเก็บงานอื่นๆ ชุดแต่ง กันสาดกันรอย ติดฟิล์ม หุ้มเบาะใหม่ ใส่สเกิร์ตรอบคัน หรือชุดแต่งอื่นๆนะที่เขาจัดให้น่ะ มันก็หมื่นกว่าบาทแล้วค่ะคุณ แถมยังมี ต้องเก็บรายละเอียดอื่นๆอีก คุณลองรวมเล่นๆสิคะว่าเป็นต้นทุนเท่าไหร่ สำหรับรถปี 2011 กำไรต่อคัน มันไม่ได้เยอะเลยค่ะคุณ คนขายรถปลดป้ายทุกคน เขาไม่ได้หวังรวยกับการขายรถปลดป้ายแค่คันเดียว แต่เขาหวังที่จะขายให้คนบริการให้คนเนี่ย เยอะๆ ทั่วประเทศได้ใช้รถราคาถูก ตอบโจทย์คนที่เขามีงบประมาณจำกัด รู้ว่าเขามีต้นทุนแบบนี้ กำไรต่อคันนะไม่เยอะเลยค่ะ รู้อย่างนี้คุณยังจะต่อราคาอีกไหม ครูมน แนะนำลูกค้าพี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะคะว่า ถ้าท่านชอบความ perfect ชอบรถที่มันสมรรถนะเยี่ยม อะไรที่ perfect อะมันก็ต้องป้ายแดง เชิญป้ายหน้าค่ะ แต่ ถ้าท่านเข้าใจรถปลดป้าย และมีงบประมาณสำหรับการซื้อรถปลดป้ายตามสภาพนะคะ ตามสภาพในที่นี้คือสภาพพร้อมใช้งานทั้งเครื่องช่วงล่างอะค่ะ ในราคา ที่พร้อมใช้งานตามสภาพ ของรถปลดป้าย ราคาพร้อมใช้งานของรถปลดป้ายเนี่ย ท่านจะต้องเผื่องบประมาณในกระเป๋า ต้องมีเงินสดในมือ ประมาณ 2-3 หมื่น ใช้รถมือสอง ใช้รถเก่าอ่ะ เราก็ต้องเผื่องบประมาณนะคะคุณ เผื่อฉุกเฉิน เผื่อจะต้องได้เปลี่ยนอะไร รถมันผ่านการใช้งานมาตั้งหลายปีและเป็นรถสาธารณะ ราคาถูกห่างจากรถป้ายแดงขนาดนั้น ห่างจากรถบ้านเกรด A ขนาดนั้น คุณก็จะต้องเผื่องบประมาณในการที่จะเปลี่ยนอะไร ซ่อมเครื่องช่วงล่าง หรือ อะไรอื่นๆที่มันถึงเวลาค่ะ มันถึงเวลาของมัน อายุการใช้งานของมันย่อมมีวันหมด และมันเสื่อมสภาพไวกว่ารถบ้าน ส่วนท่านใด มีงบประมาณนะคะ อยากเริ่มต้น นับหนึ่งไปกับรถเลย มีงบประมาณส่วนหนึ่งแนะนำว่า คุณ ก็สามารถโอเวอร์ฮอล จะยกเครื่องหรือจะฟิตเครื่อง หรือจะยกช่วงล่างเปลี่ยนอะไรทั้งหมด เอาให้มันแบบนับหนึ่งไปพร้อมรถเลยอะค่ะ คุณภาพ ใกล้เคียงกับรถบ้าน แต่ราคาถูกกว่ารถบ้าน แสนสองแสน ถ้าสู้ไหวถ้ามีงบแบบนั้น ก็ทำได้ แบบนี้ก็เป็นอีกทางเลือกนะคะคุณ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ มีงบประมาณเพียงพอ ก็สามารถที่จะเริ่มต้นนับหนึ่งไปกับรถได้แบบสบายใจ ถูกรถบ้านแต่คุณภาพไปใกล้เคียงเขา มันก็น่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ เพิ่มจากราคาเดิมนะประมาณ 40,000 กว่าบาท แค่นั้นเอง หรือสะดวกเอาตามสภาพนั่นแหละค่ะ 99,000 นั่นแหละค่ะ แล้วก็ไปหาอู่ที่ไว้ใจ ไปฟิตเครื่องเองโอเวอร์ฮอลเอง หรือจะทำอะไรกับรถของคุณน่ะ มันก็ทำได้ รถที่ผ่านการใช้งานหนักมา แต่เราสามารถที่จะปรับปรุง สามารถที่แก้ไขซ่อมให้มันแบบใช้งานได้แบบเทียบรถบ้านได้อะค่ะ ถ้าสนใจ ทักแชทค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ใช่ เชิญป้ายหน้า ป้ายแดงค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ